เด็กชายวัยสี่ขวบถูกเชือกถุงนอนปิกนิกรัดคอหมดสติขณะรอผู้ปกครองรับกลับบ้านที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดชัยมงคลบางละมุงครูพี่เลี้ยงนำส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสด้านผู้บริหารศูนย์บอกเป็นเหตุสุดวิสัยคาดเอาคล้องคอและหมุนเล่นจนรัดคอตนเอง ประธานมูลนิธิปวีณาเผยแม่เด็กหญิงวัยเก้าและสิบเอ็ดปีชาวปัตตานีร้องให้ช่วยถูกสามีใหม่ข่มขืนลูกตนเองและลูกจากสามีเก่าไม่กล้าแจ้งความหวั่นถูกทำร้ายถึงชีวิตล่าสุดรับตัวไปอยู่ในความดูแลบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปัตตานีแล้วเร่งตามจับพ่อคนก่อเหตุ ฝนตกหนักดินภูเขาสไลด์ทับเส้นทางสายแม่สวยดอยวาวีและบ้านพังสองหลังเหนืออ่างเก็บน้ำแม่สวยด้านปภแจ้งเตือนให้ประชาชนบ้านเรือนตั้งอยู่ริมน้ำและที่ลาดเชิงเขาระวังเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในระยะนี้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง
สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผลิตภัณฑ์ดูแลสิวดรสมชายแอคเน่